สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาสังคมศึกษา ในวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง จุดเริ่มต้นแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง เนื่องจากผลจากการใช้แนวทางการพัฒนาประเทศไปสู่ความทันสมัย ได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแก่สังคมไทยอย่างมากในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ การเมือง สังคม และสิ่งแวดล้อม รวมทั้งทางด้านวัฒนธรรมด้วยค่ะ ผลของการพัฒนามีทั้งผลในด้านบวกและผลในด้านลบ เรามาดูผลในด้านบวกกันก่อนค่ะ ผลในด้านบวกข้อแรกคือทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นของอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ทำให้เกิดความเจริญทางวัตถุและสาธารณูปโภคต่างๆ เกิดระบบสื่อสารที่ทันสมัย มีการขยายปริมาณและกระจายการศึกษาอย่างทั่วถึงมากขึ้น สำหรับผลในด้านลบ ทำให้ต้องพึ่งพิงตลาดและพ่อค้าคนกลางในการสั่งสินค้าทุน เกิดความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติ ความสัมพันธ์ในระบบเครือญาติ และการรวมกลุ่มกันตามประเพณีเพื่อการจัดการทรัพยากรที่เคยมีอยู่แต่เดิมเริ่มสูญหายไป เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระราชดำริชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิต แก่พสกนิกรชาวไทย เพื่อให้รอดพ้นและสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประกอบไปด้วย 3 ห่วง 2 เงื่อนไข 3 ห่วงประกอบไปด้วย ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะ 2 เงื่อนไขจะต้องประกอบไปด้วยเงื่อนไขความรู้ ได้แก่ สติปัญญา รอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวัง และเงื่อนไขคุณธรรม ประกอบไปด้วย ซื่อสัตย์สุจริต ขยันอดทน แบ่งปัน ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ความพอเพียงหมายถึง ความพอประมาณ ความมีเหตุผล รวมถึงความจำเป็นที่จะต้องมีระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ต่อการกระทบใดๆ อันเกิดจากการเปลี่ยนแปลง ทั้งภายใน ภายนอก เรามาดูแต่ละคำนะคะว่ามีความหมายว่าอย่างไรบ้าง ความพอประมาณหมายถึง ความพอดีที่ไม่น้อยเกินไป และไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ความมีเหตุผลหมายถึง การตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้น จากการกระทำนั้นๆ อย่างรอบคอบ ภูมิคุ้มกันหมายถึง การเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต ทั้งนี้จะต้องอาศัยความรอบรู้ ความรอบคอบ และความระมัดระวังอย่างยิ่งในการนำวิชาการต่างๆ มาใช้ในการวางแผนและดำเนินการ ขณะเดียวกันจะต้องเสริมสร้างพื้นฐานจิตใจของคนในทุกระดับ ให้มีสำนึกในคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต และให้มีความรอบรู้ที่เหมาะสม ดำเนินชีวิตด้วยความอดทน ความเพียร มีสติปัญญาและความรอบคอบ เพื่อให้สมดุล และพร้อมต่อการรองรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และกว้างขวาง ประเทศไทยกับเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง มุ่งเน้นให้ผู้ผลิตหรือผู้บริโภค พยายามเริ่มต้นผลิตหรือบริโภคภายใต้ขอบเขต ข้อจำกัดของรายได้ หรือทรัพยากรที่มีอยู่ไปก่อน ซึ่งก็คือหลักในการลดการพึ่งพา เพิ่มขีดความสามารถในการควบคุมการผลิตได้ด้วยตนเอง และลดภาวะการเสี่ยงจากการไม่สามารถควบคุมระบบตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรามาดูเศรษฐกิจพอเพียงในระดับครอบครัวกันค่ะ ข้อแรกนะคะ มีความประหยัดนะคะ โดยสมาชิกในครอบครัวต้องช่วยกันลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และส่งเสริมสิ่งที่สามารถผลิตได้เองในครัวเรือน หรือใช้ที่ดินในบริเวณบ้านให้เกิดประโยชน์ เช่น ปลูกผักสวนครัว เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ ทำให้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าอาหารได้ ประกอบอาชีพด้วยความสุจริต แม้จะตกอยู่ในภาวะที่ขาดแคลน สิ่งต่างๆในการดำรงชีพก็ไม่ต้องโลภมาก ปฏิบัติตนในแนวทางที่ดี เช่น ไม่เล่นการพนัน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด มีความขยัน อดทน ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆ และใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา ไม่ทำอะไรเกินตัวหรือเกินความสามารถของตนเอง จัดทำบัญชีครัวเรือนเพื่อจัดสรรรายรับ รายจ่ายแยกเป็นส่วน เพื่อครอบครัวจะได้ไม่เป็นหนี้ เพราะใช้จ่ายเกินรายรับค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงในระดับโรงเรียน เช่น การสร้างเสริมนิสัยที่ดีในการใช้ทรัพยากรในโรงเรียนอย่างประหยัด ปิดไฟฟ้าหลังจากใช้ทุกครั้ง ปิดก๊อกน้ำให้สนิท ไม่สร้างขยะให้กับโรงเรียนเกินความจำเป็น และนำวัสดุเหลือใช้กลับมาใช้ใหม่ เช่น สมุดที่ยังใช้ไม่หมด ควรใช้ให้หมดทุกหน้า หรือในโรงเรียนมีการจัดตั้งธนาคารขยะ และสนับสนุนให้นักเรียนช่วยกันเก็บขวดน้ำพลาสติก เศษกระดาษ เพื่อนำไปขายให้กับธนาคารขยะ เพื่อสร้างรายได้ให้กับนักเรียนและห้องเรียนของตนเองค่ะ ส่งเสริมให้นักเรียนฝึกทำงาน เช่น ใช้พื้นที่ในโรงเรียนทำสวนเกษตร เพื่อฝึกให้รู้จักทำงานเป็นขั้นเป็นตอน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ต่อไปเรามาดูเศรษฐกิจพอเพียงในระดับชุมชนค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงในระดับชุมชน เช่น การเข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มต่างๆของชุมชน โดยร่วมมือกันวางแผนผลิตสินค้าและบริการ เพื่อช่วยลดปัญหาการผลิตสินค้าชนิดเดียวกัน และให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในระหว่างสมาชิกกลุ่มต่างๆในชุมชน จัดสวัสดิการที่จำเป็นให้แก่คนในชุมชน เช่น จัดทำกองทุนช่วยเหลือผู้สูงอายุ กองทุนเพื่อการศึกษาสำหรับเด็กยากจน จัดให้มีตลาดนัดสำหรับแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการภายในชุมชน เพื่อช่วยเหลือกันเรื่องแหล่งจำหน่ายสินค้า สรุปได้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่จะช่วยให้ประชาชนทุกระดับ พออยู่ พอกิน อย่างมีความสุข และสามารถช่วยเหลือตนเองได้ค่ะ ทีนี้นักเรียนลองกลับไปคิดดูซิว่า มีความพอเพียงอะไรบ้าง ที่นักเรียนสามารถทำได้ และเป็นเรื่องใกล้ตัวของนักเรียน มาถึงแบบฝึกหัดท้ายคลิป วันนี้ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้จากหนังสือเรียนวิชาสังคมศึกษา เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง หน้าที่ 108 ถึง 115 ค่ะ และทำแบบฝึกพัฒนาการเรียนรู้จากหนังสือเรียนวิชาสังคมศึกษา เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง หน้าที่ 123 ข้อที่ 1 ค่ะ อย่าลืมทำงานให้เรียบร้อย แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ